โรชนี ไม่เป็นไรนะ วันนี้มาสายเชียว ทำไมดูไม่ค่อยสบายใจ มีอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะคุณย่าหนูโอเคดีไม่เป็นไรหรอกค่ะโกหก สาบานมาซิว่าหนูไม่เป็นไรนะ คุณย่าคะไม่เป็นไรจริงๆค่ะนี่เข้ามาเข้ามาเข้ามานี่ เอาเสื้อผ้าเก็บไว้ตรงนี้
ครับครับ
นะนั่นแหละโอเคไปทำงานต่อไปทำงานได้แล้วนะ
ได้ครับ
มันอะไรกันซิมมี่ นี่คือเสื้อผ้าของแม่ยังไงล่ะคะ ฉันรู้แต่ว่าเธอน่ะ ทำไมเอามาเก็บไว้ตรงนี้ แม่คะแม่จ้างคนดูแลแม่มานี่นา แม่จ้างคนดูแลที่แม่เลือกมาก็ให้คนดูแลของแม่ทำงานให้แม่สิคะ เราเน่ะจ่ายเงินเดือนให้เธอตั้งเยอะนะ คนดูแลบ้านแพงๆแบบนี้จ้างมาก็ต้องทำงานให้คุ้มหน่อยใช่ไหมคะแม่ โอเคหนูจะไปทำงานของหนูละ ลุงคะดูเธอทำเข้าเสื้อผ้าฉันเนี่ยนะ ทำเป็นอวดเก่งเดี๋ยวฉันจะต้องสั่งสอนสักหน่อยมาเร็วเธอพยายามให้โรชนีเป็นคนใช้เหรอ
ไม่เป็นไรค่ะคุณย่า
จะพูดแบบนั้นออกมาได้อย่างไง คุณย่าคะไม่เป็นไรใจเย็นๆนะ เอามาใส่เข้าไปเร็วเข้า ใส่เข้าไปสิ จะกลัวทำไมล่ะ อย่าอยู่กับเรามา ไม่ต้องกลัวปะมานี่ มาเร็ว แล้วใคร มาเปิดเครื่องซักผ้าเอาไว้นะ ฉันก็ไม่ได้ทำนี่นะ งั้นไว้ซักที่หลังก็แล้วกันนะ มานั่งตรงนี้ เห็นไหม ย่าจัดการล้างแค้นให้แล้วมาขอมือหน่อย เป็นอะไรโรชนี ย่ามั่นใจว่าหนูกำลังปิดบังอะไรย่าคุณย่าคะ วันนี้ที่บ้านหนู เขาจัดงานปาร์ตี้แต่แม่หนูบอกหนูว่าพ่อหนูยังไม่ตาย โรชนี ไม่ต้องห่วงนะ เวลามันเยียวยาแผลใจได้ทั้งนั้นแหละ ทุกอย่างจะดีขึ้นเองไม่ต้องห่วง ไม่เป็นไรนะคุณย่าคะ พ่อของหนูน่ะทิ้งเราไป23 ปี หนูเคย นึกถึงหน้าของพ่อแล้วมีความสุข คิดว่าเขาจะมาหาหนูกอดหนูแล้วก็ ให้ของขวัญกับหนู ฝันของหนูสลายไปแล้วค่ะคุณย่า ชีวิตของหนูจบลงแล้ว ไม่ลูกไม่ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง มองย่านะ ย่าน่ะแก่ขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้วหนูล่ะ ทำไมสิ้นหวังเร็วขนาดนี้ไม่เอานะไม่ดีอย่าสิ้นหวังนะ พระเจ้าจะช่วย ให้ทุกอย่างดีขึ้นเองไม่ต้องห่วงนะหลานย่าไม่ต้องห่วง
อืม
ธุรคาโทรมานะ ถ้าคุยกับหมอแล้ว ชายคนนี้จะถูกส่งตัวไปที่สถานฟื้นฟูด้วยล่ะ
โอ้ขอโทษทีนะครับป้า ผมสงสัยว่าผมอยากจะถามมานานแล้วป้ากำลังพูดถึงใครเหรอครับ ที่นี่ทุกคนมีชื่อหมดเลยที่ผมรู้นะเด็กสุดหล่อคนนี้ก็ชื่อสิทธาใช่ไหมแล้วก็คนนั้นชื่ออะไรนะ คนที่แก่กว่าหน่อยชื่อเคอะไรนะเคอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เคอะไรนะ
อ๋อเคซาน่ะฉันชื่อเคซา
อ๋อใช่เคซาเคซาธาตุดีๆ
เคซา
ฮะ โทษที
<laughs> อ๋อใช่แล้วป้าผมแค่จะบอกว่าผมน่ะต้องมีชื่อสิแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมว่าผมนึกไม่ออกนะว่าผมชื่ออะไร โทษทีนะ แล้วป้าจะเรียกผมว่าอะไรล่ะเรียกผมว่าอะไรสักอย่างชื่ออะไรก็ได้ มีชื่อจะแนะนำไหมมีชื่อแนะนำไหมอะไรดี กากบาทเหรอ
ไม่เอ็ก
X เหรอ
คุณเอ็กอะคุณเอ็ก เอ็ก
โอ้คุณ X คุณ X ฮ่าฮ่าคุณ X คุณ X ได้ฉันโอเคป้าลองพูดหน่อยคุณ X อ้าว
คุณชื่อเอ็กนะหลังจากวันนี้
โอเค นี่โรชนีฟังนะ นี่เพิ่งกลับมาจากทำงานเธออยู่กับเราหน่อยสิ ดื่มชากับเราหน่อยนะนั่งหน่อยมาเถอะมาเถอะนั่งก่อน
ถ้าลุงชงชาให้ผมจะดื่มด้วย
โอ้ได้สิจะชงให้ทุกคนเลยเดี๋ยวก่อนนะรอก่อน
เขาเป็นใครกันแน่ใจสะอาดนิสัยดีมีพลัง ฉันจะนับถือเขาเลย รชนี ที่ฉันจะพูดก็คือ ฉันรู้ว่าเธอไม่พอใจ พ่อเธอเอามากๆเลย เธอเนี่ยโกรธมาก แต่ว่าลองคิดดูดีๆคิดดีๆนะถ้าเธอเนี่ยอยากจะพูดอะไรกับเขา ถ้าเธอมีอะไรอยากจะพูดกับเขาก็ ลองพูดได้เลยเพราะว่าตอนนี้คือโอกาสของเธอแล้วฉันว่าเขาไปแน่ถ้าเธอพูด ลองดูสิ
เอาละดื่มชาโดยคุณ X หน่อย <laughs> มาแล้ว นี่ไง อ๋อเคสา
ครับ
เอาบิสกิตให้หน่อยที่ฉันวางไว้บนโต๊ะ
ได้เดี๋ยวเอาให้นะ
เคซา
นี่ได้แล้วบิสกิตที่ดีๆซื้อไว้โอเคขอบคุณลูกเคซา
น้ำตาลไหม
2 ช้อน
โอ้2 ช้อนเหรอบังเอิญมากเลยกินน้ำตาล2 ช้อนเหมือนกันเลย เธอล่ะ
ผมขอช้อนเดียวก็พอแล้วเพราะว่า ผมเนี่ยมีความหวานจากข้างในอยู่แล้วล่ะครับ
ถ้างั้นครึ่งหนึ่ง ก็ ของโรชนี <laughs> เอาละนี่ อันนี้ของเธอ
ขอบคุณ
โอ้เคสาฉัน ลืมชงอีกแก้วนะ อีกแก้วไปชงเองนะโอเคไหม โอ้
นี่โอ้โหเยี่ยมมากเลย ทั้งสองคนนี่ ทำอะไรคล้ายๆกันมากเลยนะทั้งสองคนดื่มชาเหมือนกันด้วยซ้ำเยี่ยมมากเลยเหมือนพ่อกับลูกเลยนะแบบเนี้ย มันเนี่ยเหมือนกันมากเลยเหมือนกันเป๊ะๆเลยบังเอิญจริงๆอะ
ไม่มีอะไรเหมือนกันหรอกนะสิทธิ์ เพราะว่าฉันไม่ใช่คนที่จะทิ้งครอบครัวของฉันไปไหน
พร้อมนะ สิทธาเธอพาเขาไปที่สถานฟื้นฟูตัวได้ไหม
แม่ผมคิดว่าถ้าผมคือ
สิทธา ไม่เป็นไร ผมอยากจะใช้เวลากับทุกคนมากกว่านี้นะ ผมไม่ได้ทำความรู้จักทุกคนสักเท่าไหร่เลยแต่ว่า ผมต้อง คิดถึงทุกคนแน่ๆเลย ผมจะ คิดถึงทุกๆคนนะ โรชนีขอให้มีความสุขนะ แล้วก็อย่ากวนใจแม่ล่ะ ดูแลแม่ดีๆนะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งนะ
อ๋อได้เลย
บอกลาสิครับ
แม่ใครโทรมาตอนดึกๆแบบนี้
ฮัลโหล ว่าไงนะ
เกิดอะไรขึ้น
ชิฟ หนีออกจากสถานฟื้นฟูตัว
อะไรนะ แม่เขาบ้าไปแล้วหรือไงนะ
โรชนีเขาเป็นพ่อของลูกนะ
ถ้าเขาไปสถานีตำรวจแล้วบอกความจริงล่ะเราจะทำยังไงกันล่ะแม่จะต้องเป็นแบบที่สิทธาพูดไว้แน่เลยไม่นะแม่ ไม่เอานะ
ใครน่ะ ไปกันเถอะ มาทำอะไรที่นี่ตอนนี้น่ะ
อย่าเพิ่งแปลกใจที่ได้เห็นผมก็ได้รับสายจากสถานบำบัดเหมือนกันเน่ะผมได้รับสายว่าคุณลุงเนี่ยหนีไปจากที่นั่น เขาหนีเหรอใช่แล้วเขาหนีไป และตอนนี้ล่ะตอนนี้จะทำไง ผมบอกแล้วไงว่าทุกคนเนี่ยกำลังตัดสินใจผิดเลยเห็นไหมล่ะมีใครฟังผมบ้างไหม นี่เอาละฟังให้ชัดเจนนะทุกคนถ้าเกิดอันตรายกับลุงขึ้นมาผมนี่แหละจะพาทุกคนไปส่งตัวกับตำรวจเอง ไม่ยอมฟังกันดีนักใช่ไหมล่ะฮะชอบค้านผมตลอดเลย เอ้ย
แล้วทำไมเธอต้องมาขู่ฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วย เธอมีปัญหาอะไรฮะเธอจะทำอะไร เราพาเขาไปอยู่สถานฟื้นฟูตัวดีๆเขาจะได้รับการดูแลที่นั่นถ้าคิดดีๆเรานี่แหละทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว
ไม่เอานะแม่แม่ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรสักอย่างเลย แม่เนี่ยหนีอุปสรรคจับปัญหาเหมือนที่คนส่วนใหญ่ก็ชอบทำกันล่ะ คิดว่าตำรวจจะเชื่อแม่เหรอคิดว่าพวกเขาจะเชื่อเหรอความจริงก็คือแม่ไปชนคนแล้วหนีถ้าผมบอกตำรวจแล้วว่าแม่พยายามจะฆ่าชายตัวคนเดียวที่เดินบนถนนด้วยรถใหม่คิดว่าตำรวจจะเชื่อเหรอ ไม่ แม่ต้องเข้าคุกแน่นอนเลยแม่ต้องเข้าคุก
จะพูดอะไรก็พูดออกมาเลยสิทธา
ไปตามหาเขาสิ
เธอไม่มีสิทธิ์มาบังคับเรานะมันผิดมาก
นั่นแหละที่เขากำลังทำเขาบังคับเราทุกคนเลย ไปเตรียมตัวหาเขาได้แล้วไป
เร็วเข้าเร็วเข้าสิ
เธอนี่มันจริงๆเลยเนาะ
ที่นี่มีระบบรักษาความปลอดภัยแบบไหนกันทำไมให้คนไข้หนีไปได้ล่ะ และยังกล้าเรียกว่าเป็นสถานฟื้นฟูชั้นนำอีก
ขอโทษจริงๆคุณนายเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เราไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงทั้งที่เรารักษาความปลอดภัยอย่างดี
จะมาขอโทษอยู่ทำไมล่ะ ฉันแค่จะมาบอกว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นคุณนั่นแหละต้องรับผิดชอบไม่ใช่ฉัน
ทำไมเธอจะต้องโกรธขนาดนี้ด้วยอ่ะเธอเจอเขาบนท้องถนนเขาไม่ใช่ญาติเธอสักหน่อยนึงอ่ะ
จะสำคัญตรงไหนว่าฉันเป็นญาติของเขาหรือเปล่า อย่ามายุ่งเรื่องชาวบ้าน ถ้าคืนนี้หาเขาไม่เจอแล้วก็ ฉันจะฟ้องเราทุกคนเข้าใจไหม
ไม่ต้องห่วงนะเราจะต้องหาเขาเจอแน่ ไปกลับบ้านไปพักผ่อนเถอะนะคะแม่
ใช่แล้ว
ค่ะ ลุงคะลุงเห็นชายตัวสูงๆใส่เสื้อสีน้ำตาลบ้างไหม
ไม่เลย
โรชนี
พ่อ
โรชนีระวังนะโรชนี
พ่อคะ พ่อคะ
ฮะ พระเจ้า นี่ลุง
พ่อคะ
ลุงระวัง ระวังนะ ระวังนะ
นี่ธุรคาทำไมแกจะต้องหัวเสียขนาดนี้ด้วยนั่งลงก่อนสิ
นั่งแล้วได้อะไรล่ะตอนนี้เกิดเรื่องมากมายอีกแล้ว พระเจ้า
ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะแม่
เจอชิฟไหม
เราเจอเขาแล้ว
ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
ที่โรงแรมของสิทธัตถ์
ทำไมล่ะ ทำไมถึงทิ้งเขาไว้ที่นั่น ไม่คิดว่าจะให้เขาอยู่ที่นั่นเลยใช่ไหม
ไม่ เราจะทำอะไรได้ล่ะ เขาไม่พร้อมที่จะมาที่นี่ แม่ก็รู้ว่าเขาดื้อแค่ไหน ถ้าเขาได้รับการรักษาแล้ว แล้วได้ความทรงจำกลับมา เขาจะไปไหนก็เรื่องของเขาสิ
เขาจะอยู่ที่โรงแรมนั่นหรือไปลงนรกก็ไปเราไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น
ก็ได้งั้น ฉันจะจ่ายค่าโรงแรมเองนะสิทธา
ไม่
ไม่
อะ
โรชนีมีปัญหาอะไรอ่ะถ้าทุกคนอยากจะจ่ายก็ให้จ่ายไปสิ
ใช่
นี่คุณยายทำไมจะต้องมีปัญหาด้วยเนี่ยฮะทุกคนที่คิดมากไปเรื่อยเลยนะใจเย็นๆก่อนนะ
ยาวเลยจ้ะ
ผมไม่ได้ทำแบบนี้เพื่อช่วยใครหรอกนะพอดีโรงแรมผมว่างพอดีผมก็เลยอยากให้เขาอยู่ที่นั่นเพราะว่าถ้าเขามาอยู่ที่นี่ก็จะเจอแต่เรื่องดราม่าแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงไปจะเป็นยังไงเล่า นี่ฟังนะต่อให้เราไม่ได้เป็นครอบครัวกันแล้วแต่ว่าเราก็เป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมล่ะ ลูกเคซาเป็นเพื่อนผมใน Facebook ด้วยเขากดไลค์รูปผมด้วยนะ ผมขอละ โอเค ผมสัญญาว่าถ้าเขาสั่งอาหารหรือว่าเครื่องดื่มแพงๆไปที่ห้องผมหรือว่าสั่งอะไรที่แพงๆมากินผมจะคิดเงินจากบ้านนี้เองไม่ต้องห่วง
ช่างเถอะเขาเป็นมังสวิรัติเขาไม่สั่งอะไรที่เป็นเนื้อสัตว์มากินหรอก
โอ้โหว้าว โอ้โหรู้จักเขาดีจังนะคุณแม่ แน่นอนสิจะรู้ดีอยู่แล้วก็เคยรักกันมาตั้งนานนี่เขาเสียความทรงจำแต่แม่เนี่ยไม่เสียเลยนะ
โอเค ให้เขาอยู่ที่โรงแรมนั่นแหละตามใจ เขาจะอยู่ที่ไหนก็เรื่องของเขาแต่อย่าให้เขามาใกล้บ้านเรานะ
นี่พระเจ้านี่คุณยาย ครอบครัวนี้เป็นอะไรไปเนี่ยผู้ชายทุกคนที่เข้ามาบ้านนี้จะต้องโดนต่อว่าตลอดเวลา ผมเข้าใจทุกคนนะแต่ว่าคุณยายไม่เคยเป็นแบบนี้เลยมันไม่ดีเลยนะ
สิทธา ไปได้แล้ว
ไปซะไปซะไป
ทุกคนเนี่ย ว่าผมและไล่ผมไปไกลๆอีกแล้วนะ สักวันหนึ่งทุกคนจะต้องชดใช้อย่างแน่นอน
แม่คะเดี๋ยวหนูไปส่งเขาเองนะ
จะยิ้มทำไมกันไปห้องของเธอซะไปไป
ชิฟเข้ามาสร้างความวุ่นวายในชีวิตของเราตลอดเลย เพราะว่าเขา โรชนีก็เลยต้องมาเจอกับสิทธาบ่อยขึ้น ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องกลับมาอีกด้วย ทำไม
สิทธา
มีอะไร
ฉันกลัวมากเลย หวังว่าสิ่งที่เราทำจะถูกต้องนะ ถ้าแม่กับยายรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่โรงแรมล่ะ
โรชนีจะพูดอย่างกับว่าเรามีทางเลือกอย่างนั้นนั่นแหละนะ เราพยายามทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วและตอนนี้ค่อยๆแก้สถานการณ์ไป
หวังว่าเขาจะหายดีแล้วก็ไปไกลๆจากชีวิตฉันเร็วๆเลย
โรชนีเธอจำได้ไหมว่าเธอเคยโกรธฉัน เธอไม่ฟังฉัน ไม่เชื่อใจฉัน เธอทิ้งฉันไป เธอไม่ให้โอกาสฉันอธิบาย และวันนี้เธอก็ยังไม่เปลี่ยนเลย ที่ต่างไปก็แค่ ครั้งก่อนเธอใจร้ายกับสามีของเธอเอง แต่ว่าตอนนี้เธอกลับใจร้ายกับพ่อของเธอ เขาอาจจะมีเรื่องที่อยากจะพูดเรื่องที่เธอยังไม่รู้ก็ได้อาจจะเป็นสิ่งที่แม่เธอไม่รู้ก็ได้ ไม่แน่ความในใจของเขาอาจจะทำให้เธอพร้อมรับเขากลับเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าเธอไม่ให้โอกาสเขาแล้วเธอจะรู้คำตอบได้ยังไงกันเล่า
ไม่แน่ ไม่แน่อะไรของเธอสิ ความสัมพันธ์น่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแค่วันสองวันนะสิ เขาทำร้ายแม่ฉัน เขาทำให้แม่ฉันเจ็บ ฉันไม่มีทางให้อภัยเขาเด็ดขาดเลย
สำหรับเธอความรักมันหมดลงไปอย่างรวดเร็วสินะ ไม่ว่าความสัมพันธ์มันลึกซึ้งแค่ไหน มันก็จะพังลงง่ายๆเสมอ เธอคิดแบบนั้นใช่ไหม โรชนีเราหย่ากัน แต่สายสัมพันธ์ของเรามันขาดหรือเปล่าล่ะ เธอยังไม่ได้หมดหวังใช่ไหมเอามือของเธอแตะที่หัวใจ แล้วมองตาฉัน บอกสิว่าเธอยังไม่สิ้นหวังใช่ไหม บอกมาสิว่าเราขาดกันจริงๆแล้ว
เฮ้ยสนจริงๆเลยไม่ยอมหรอกนะ
นี่แน่ฮะ นี่ฮะ
จะจับให้ได้ทุกคนเลยขอเตือนไว้เลยนะนี่ไงเฮ้ยจะจับให้ได้หมดเลยไปไหนเนี่ย
จับให้นี่แน่ฮะ ฮะ นี่
จะจับทุกคนเลยนี่อย่าหนีนี่ไงจับได้แล้วจับได้แล้วจะหนีไปไหนอีกมาดูซิว่านี่ใครไหนดูหน่อยว่าใคร
เอาเลยนี่แน่
โอ้เธอนี่เอง ตอนลูกสาวฉัน2 ขวบก็เคยเล่นกับเธอแบบนี้เราเคยสนุกกันมากๆ เราสนุกกันมากเลยเนี่ยเราเคยเล่นแบบนี้ฉันเคยโยนเธอขึ้นฟ้าแบบนี้เธอไม่กลัวเลยนะลูกฉันนะ <laughs> ไม่กลัวเลย แล้วตอนนี้นะเธอน่ะตัวโตมากแล้วเห็นไหมล่ะเธอเนี่ยดูแลแม่เธออย่างดีมากด้วย